ทำไมหลายคนที่อายุเยอะๆ เป็นตำแหน่งระดับ director เงินเดือนหลายแสนนะเขาให้เวลากับตรงนี้มากคือเรื่อง time นะครับ time คือเวลาที่เราอะครับจะโดนกระทบหรือเปล่า ในมุมของครอบครัวเราในมุมสุขภาพกายสุขภาพจิตของเรานะครับ ดังนั้นนะครับบริษัทนะครับที่ เมื่อก่อนเราเคยได้ OT นะครับ ตอนนี้เราไม่มี OT แล้ว หรือบริษัทที่เราไปทำงานนะครับ เราต้องทำงานวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ หรือการทำงานหลาย ๆ คนมองไฮบริดเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ซีเรียสมาก ๆ แต่พี่เบนบอกเลยนะครับ การทำงานไฮบริดนะครับ พี่เบนอยากหมายเหตุนิดนึงนะครับ อันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบยาก มันอยู่ที่วัฒนธรรมองค์กรและผู้บริหารเนาะไฮบริดเนี่ยแต่ละคนซีเรียสมากว่าไฮบริดต้องมีนะครับ และหลาย ๆ ครั้งน่ะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วความสุขของเราครับเราอยากได้เวลาในการทำงานที่เลิกตรงเวลาหรือ flexible ได้เยอะมากๆเลย เราจะได้สามารถไปรับลูกได้ที่โรงเรียน เราสามารถใช้เวลาในการพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ได้เต็มที่จริง ๆ นะครับ ตรงนี้ครับเรื่องเวลาครับหลาย ๆ คนน่ะให้เป็นสัญญาณอันตรายกับตัวเองมาก ๆ เลยว่า ถ้าเวลาโดนเบียดเบียน หรือถ้าบางคนเอาเรื่องเงินมามาเสริมเรื่องเวลา OT ไม่ได้นะครับหรือต้องประชุมเสาร์อาทิตย์ตลอดเวลานะครับ อันเนี้ยไม่เอาแล้วนะครับ หางานใหม่ดีกว่านั่นเองนะครับแล้ววิธีตรวจสอบอะครับว่าเวลาเราหายไปไม่หายไปอะครับน้องก็ต้องเปรียบเทียบดูนะครับว่าเมื่อก่อนบริษัทเคยให้อะไรในมุม time กับเรา แล้วตอนนี้บริษัทเปลี่ยนไปมัน make sense หรือเปล่า ถ้าน้องไม่มีความสุขในมุมนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติครับที่น้องสามารถนะครับ หางานใหม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับพี่เบนนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในบริบทเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการทำงานแบบไฮบริดนะครับที่เดี๋ยวนี้มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับในบริษัทชื่อดังอะครับ พี่เบนขอให้มองว่าสุดท้ายครับ น้องจะต้องเข้าใจในภาพตลาดเหมือนกันว่าในตลาดเขาก็มี choice เหมือนกัน ในการจ้างใครก็ได้ คนเก่งคนไหนก็ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ที่เก่งกว่าคนอื่น และเราสามารถเลือกบริษัทได้นะครับ แน่นอนเราอาจจะได้บริษัทไฮบริดแต่เงินเดือนอาจจะน้อยกว่า อันนี้ติ๊ก อันนี้เราอาจจะติ๊ก แต่ถ้าบางคนต้องเอาเงินเดือนสูงด้วย ตำแหน่งงานสูงด้วยไฮบริดด้วย อันนี้มันจะเริ่มยากแล้วนะครับ ตอนนี้ครับขอให้น้องพิจารณาดีๆนะครับว่าในเรื่องเวลาครับเราให้ความสำคัญขนาดไหน หมายเหตุอีกนิดนึงนะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ เรามีผู้จัดการมือใหม่เข้ามานะครับ เราจะต้อง train งานให้ผู้จัดการมือใหม่หรือหัวหน้างานใหม่เราเข้ามา หรือเรามีโปรเจกต์เร่งด่วนนะครับในการทำงานกับบริษัทแล้วกินเวลาเรามากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นช่วงแบบเนี้ยยอดดีมากเลยโปรโมชั่นช่วงนี้ Payday เจ็ดเจ็ดแปดแปด อย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องปกติที่เราทำงาน late นะครับในมุมพี่เบนนะ แต่อยู่ที่ว่าบริษัทจะช่วยดูแลเราขนาดไหนนะครับ นี่คือข้อ ห้า ครับ เรื่อง time ครับ